ต้น ยางนาอายุ3 ปี ในสวนโยมกุ้ง อภิสราเด้เนาะ โยมกุ้ง apisara john นามสกุลจรเนาะ นะนามสกุลจร ญาติธรรมจากเมืองเวลวันนี้มาเยี่ยมมายามมาเบิงสวนเพิ่น ฟังนี่เป็นปลูกต้นยางอายุ3 ปีกำลัง แตกยอดแตกใบกำลังใหญ่ ต้นยางปลูก ที่ก็ขึ้นสูงคือกัน ถือว่างามนะ นี่โยมกุ้ง
เดี๋ยวกล้วยไปฝาก
โยมกุ้งเพิ่นปลูกนี่ปลูก บักกล้วยปลูก ต้นไม้ผสมผสานกันต้นยุ่งต้นแค้นต้น ซัก ผ่านมาทางนี้นะก็เลยแวะมาเยี่ยมเพิ่น บ้านโพนเมืองน้อยนะ ญาติธรรมปุระขุมเศร้า ขุมทั้งวัดสังฆประทีปเมืองสวอนซี ทางโยมนี่อยู่นีดซึ่งบ่ไกลจากสวอนซี นะไปมาหาสู่อยู่วัดอยู่ว่าไปอยู่ปุ่นเพิ่นกะ ให้การอุปถัมภ์สนับสนุนนะ ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ไปวัดไปว่าบ่ได้ขาดยามบุญยามงาน โยมกุ้ง
สุกค่าเที่ยว
สุกค่าต้นอีกแล้ว
สุกค่าต้นอีกแล้ว
เอาหลายปลูกไว้หลายมันก็เห็นหลายแหละธรรมดานี่เป็นที่หน้านะปลูกผักปลูกหญ้าผสมขึ้น
เที่ยวยังแต่ว่าบ่เห็นนะ
นะนำภาพบรรยากาศมาตอนพี่น้องทางไกลทางไกล
ผู้สูงนี่คือออกไปทางคนอะไรด้วยค่ะ
เมื่อนี้วันที่ 26 มิถุนายนได้เดินทาง ว่า เยี่ยมมายาม โยมกุ้ง ซึ่งเป็นญาติธรรมจากเมืองเวลเมืองสวอนซีบีเจน ทั้งปุ่นละพอทบอต จากเมืองอย่างนี้ละใกล้ๆฮะ เมืองนีดเพิ่นอยู่นีดนั่นแหละแต่ว่าใกล้ๆกับสวอนซีหม่อง ที่วัดไทยวัดสังฆประทีปตั้งอยู่ พอดีบ้านเพิ่นอยู่บ้านพ้นเมืองซึ่งบ่ห่างจากบ้านเกิดอาตมา ใช้เวลาเดินทางกับประมาณ20 นาที กลับมาเบิงนะเพิ่นพามาเบิง ทงหน้า มาเบิงสวน เพิ่นปลูกพืชสวนผสม มีต้นไม้ต้นไหลต้นกล้วยต้นยุ่ง ที่เฮาเห็นอยู่นี่คือต้นพะยุง ปลูกเมื่อปี 2018 หรือว่าประมาณ3 ปี 3 ปีที่แล้ว ก็มีต้นยุ่งต้นแค้นต้นสัก ต้นย่างหน้า เป็นต้นนะเป็นไม้ที่ คนนิยมปลูก มาเยี่ยมมายามมาเบิงนะเพิ่นก็มาเฮ็ดไว้ ปลูกไว้ให้ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ได้มาดูแลแต่ว่าตัวเพิ่นน่ะก็ ทำการทำงานอยู่ต่างประเทศนะ มีโอกาสก็กลับมาชื่นชมธรรมชาติที่เจ้าของได้สร้างสรรค์ไว้ นะพี่น้องญาติโยมผู้อยู่ทางไกลเด้อ มีที่ไฮ่ที่นาก็ลองเฮ็ดเบิ่ง พูนดินขึ้นถมดินไว้ใส่จังซี่ไฮ่ที่นา แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้บ่เสียหาย ปลูกไว้5 ปี 10 ปีก็ คงเจริญเติบโตก็จังมาชื่นชมถ้ามีโอกาสกลับมาไทยกลับมาเบิ่งมา แย่งเบิ่ง
มาเบิ่งเป็นตัวอย่างก็ได้แม่กุ้งซอยก็ได้
เพิ่นก็ได้สูตรมาจากครูบาอาจารย์ได้หลาย
แม่นอาจารย์ยักษ์อาจารย์ยักษ์กับอาจารย์โจร
ท่าน อาจารย์ยักษ์อาจารย์โจรนะปรมาจารย์ด้านการเกษตรนะ บางที่ล่ะป่ากล้วยปลูกพืชไม้ยืนต้นผสม
นี่หอดห้างนกเลยแล้วค่ะท่าน อันนี้คือต้นนั้นละห้างนก
ตาอันซ่อนนะ เห็นสีเขียวหนาให้หนาหน้า หนาฝนนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนห่างจักหน่อย ฝนห่างจักหน่อย เป็นความสุขของชาวไร่ชาวนาเป็นความสุขของลูกชาวนา นะมีโอกาสได้เฮ็ด ไว้ ก็สุขใจ ชื่นชมธรรมชาติ ก็คงสิบ่ย่างอันอ้อมกลับดอกบานนี่หรือว่ามันมีหนองอยู่ทั้งพุ่น
มีหนองแล้วหนองใหญ่ไรหนึ่งพุ่นเด้อท่าน
โอ้ ขุดดินจากหันมาถมหม่องนี้เหรอ
แม่นค่ะ
อ๋อไปเขาย่างไป
แล้วก็ฟังพุ่นก็เป็นยางนาเด้
ออกมา โอ้
อ๋อฟังพุ่นเป็นป่ายางนา
เนี่ยหม่องนี้แถวนี้มีแต่ต้นยุง
นั่นไปได้แล้วสมุนละห้างนึงห้างนึงนั่น <laughs> อยู่หั่น ให้เพิ่นอยู่นำเพิ่นมาขออยู่นำก็ให้เพิ่นอยู่
อ๋อ
คือว่าอันเขตนี้อันโยมมันให้ประกาศว่าเป็นเขตอภัยทานนะบ่ให้ไผเข้ามาจับสัตว์ที่นี่
เออ
ให้เพิ่นอยู่นำนะ
อืม
ให้เพิ่นบำเพ็ญนะ
อืม
ให้สิงสาราสัตว์เพิ่นบำเพ็ญ
อืม โอ้ต้นยุง3 ปีพี่น้องเบิ่งนี่ ต้นยุง3 ปี มีโยมทองศรีแล้วโยมแล้วนะโยมแล้ว ญาติธรรมจากวัดปากน้ำกับโยมสถิต เพิ่นก็เป็นคนบ้าน พ้นเมืองน้อยนี่แหละ คือกันเพิ่นก็ได้ มาต้อนรับขับสู่ ดีใจเนาะบ่ได้พ้อกันโดนญาติโยม ผู้รู้จักคุ้นเคยกัน มาเยี่ยมมายามมาถามข่าว ทราบว่าก็สิกลับอาทิตย์อีก2 อาทิตย์นะโยมกรุง กลับเมืองเดล ไปลงใส่ลงอัน ลอนดอนบ่ ฝากโยมทองศรีกับโยมสถิตกะ อยู่กรุงเทพก็อยู่บ่ได้วัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่สะดวกก็เลย กลับมาอยู่บ้าน ช่วงนี้ นี่
สองเขี้ยได้อยู่หันกับอยู่กล่องซื้อน่ะ
ยายผา ยายผาเป็นแม่ของโยมกุ้งนะผู้ดูแล สวนหม่องนี้
น่ะเขี้ยหนึ่ง สองเขี้ยนี่กกนี่ต้องอยู่หัน
โอ้
มันบ่ดอกมันโลนบ่ได้น่ะ